ผมอยากจะให้คนไทยรักกันมากๆ
หันหน้าคุยกันอะปรองดองกันเงี้ย
อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองของรัฐ อำนาจอธิปไตยย่อมมีความแตกต่างกันไปในแต่ละระบอบการปกครอง แต่สำหรับประเทศไทยใช้การปกครองระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นอำนาจอธิปไตยจึงเป็นของประชาชนทุกคน แต่ในวันนี้ประชาชนเข้าใจในสิทธิของอำนาจอธิปไตยของตนเองที่มีอยู่หรือไม่ และผู้ที่เข้าใจนั้นนำสิทธิที่ตัวเองมีใช้ประโยชน์ในทางที่ถูกจริงหรือ ดังนั้นสำหรับวันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะช่วยกันหาจุดกำเนิดเล็กๆที่จะทำให้คนในชาติได้เกิดความรักความสามัคคี เราจะทำอย่างไรให้คนไทยกลับมารักกันเหมือนเดิม
ส่วนหนึ่งนะครับต้องมองที่ตัวเราก่อน ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าสังคมตอนนี้นะครับมีการแข่งขันกันมากนะครับในสังคมนะครับต่างคนต่างเห็นประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้งนะครับโดยที่ลืมไปว่าสิ่งที่พอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้ทรงรับสั่งไว้ว่าเราต้องอยู่อย่างพอเพียงตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสิ่งนี้เองที่จะทำให้ เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตที่ดีนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันได้นะครับเบื้องต้นก็อาจจะเป็นต้นเหตุเป็นพื้นฐานในการที่จะทำให้เกิดความรักความสามัคคีมากขึ้นในสังคมครับ
ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงหมายถึงระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศอำนาจธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและประชาชนก็ย่อมเป็นผู้ซึ่งมีสิทธิเสรีภาพ ในประเทศทำนองเดียวกับเจ้าของบ้านย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในบ้านตัวเองบ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่ 63 ล้านคนทุกคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของประเทศกันหมด ในการอยู่ร่วมกันในระบอบประชาธิปไตย ทุกคนจะใช้แต่สิทธิเสรีภาพของตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเจ้าของบ้านมี 63 ล้านคนทุกคนล้วนแต่เป็นเจ้าของบ้านอย่างเสมอภาคกันก็ต้องใช้สิทธิเสรีภาพโดยเคารพสิทธิของกันและกันเพราะนั้นความเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่ใช่แต่เพียงเรื่องของการมีสิทธิเท่านั้นแต่ต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยครับ
เชื่อว่าหากประชาชนทุกคนได้รับรู้และทำความเข้าใจในสิทธิรวมทั้งอำนาจอธิปไตยของตน เมื่อนั้นความเป็นประชาธิปไตยของเราจะเริ่มเดินไปบนทางที่ถูกต้องและความปรองดองอีกครั้ง ช่วยกันอีกสักครั้ง แล้วคำว่าสยามเมืองยิ้มในสายตาของคนต่างชาติจะกลับมา